สิบ อันดับแรกของกองทุนรวมสินค้าโภคภัณฑ์ที่มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปี Year to date มากกว่าศูนย์ จะมีอัตราผลตอบแทนอยู่ระหว่าง ยี่สิบสี่จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะประกอบไปด้วย หนึ่ง กองทุนเปิดทหารไทยออยล์ฟันด์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง Year to date สี่สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สอง กองทุนเปิด เค แทม ออยล์ ฟันด์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สี่สิบสี่จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ สาม กองทุนเปิดกรุงศรีออยล์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สี่สิบจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ สี่ กองทุนเปิด ทิสโก้ ออยล์ ฟันด์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สามสิบเก้าจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้า กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ออยล์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง Year to date สามสิบเก้าจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ หก กองทุนเปิด เค ออยล์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง Year to date สามสิบแปดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ด กองทุนเปิด Asset Plus Oil อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง Year to date สามสิบเจ็ดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ แปด กองทุนเปิด Tisco ยู เอส Oil อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง Year to date สามสิบเจ็ดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ เก้า กองทุนเปิด เอ็ม เอฟ ซี International Oil Fund อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง Year to date สามสิบหกจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ สิบ กองทุนเปิด ยู โอ บี Smart Commodity อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง Year to date ยี่สิบสี่จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เราจะเพิ่มเงื่อนไขอันดับของอัตราผลตอบแทนของกองทุนรวมต่างๆกันนะครับ โดยกองทุนเหล่านั้นจะต้องเป็นกองทุนรวมที่มีอายุมากกว่า ห้า ปี และมีอัตราผลตอบแทนมากกว่าศูนย์ ทั้งนี้ สิบ อันดับแรกของกองทุนรวมสินค้าโภคภัณฑ์ที่มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปี Year to date มากกว่าศูนย์ และอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี สาม ปี และ ห้า ปีมากกว่าศูนย์ ได้แก่ หนึ่ง กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Commodity Plus อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง Year to date ยี่สิบจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือน เจ็ดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หก เดือน ยี่สิบหกจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปี ห้าสิบสี่จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม ปี หนึ่งจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปี สองจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ สอง กองทุนเปิด Principal Global Commodity อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง Year to date สิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือน ห้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หก เดือน ยี่สิบห้าจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปี ห้าสิบจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม ปี หนึ่งจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปี สามจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สาม กองทุนเปิดบัวหลวงโกลด์ฟันด์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง Year to date ห้าจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือน เก้าจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หก เดือน เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปี หกจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม ปี สิบเอ็ดจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปี ห้าจุด สามห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ กองทุนเปิดไทยพาณิชย์โกลด์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง year to date สี่จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือน เก้าจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หก เดือน เก้าจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปี เจ็ดจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม ปี สิบเอ็ดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปี ห้าจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้า กองทุนเปิดบัวหลวงโกลด์เพื่อการเลี้ยงชีพ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง year to date สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือน เก้าจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หก เดือน เก้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปี หกจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม ปี สิบจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปี ห้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ หก กองทุนเปิดกรุงศรีโกลด์อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง year to date สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือน เก้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หก เดือน เก้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปี เจ็ดจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม ปี สิบจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปี สี่จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ เจ็ด กองทุนเปิดธนชาตทองคำแท่งเพื่อการเลี้ยงชีพ ยู เอช อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง year to date สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือน แปดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หก เดือน หกจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปี หกจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม ปี สิบจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปี ห้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ แปด กองทุนเปิดธนชาตทองคำแท่ง ยู เอช อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง year to date สี่จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือน แปดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หก เดือน หกจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปี หกจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม ปี สิบเอ็ดจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปี ห้าจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ เก้า กองทุนเปิดทหารไทยโกลด์ฟันด์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง year to date สามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือน สิบเอ็ดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หก เดือน แปดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปี เจ็ดจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม ปี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปี ห้าจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สิบ กองทุนเปิด ยู โอ บี Smart Gold ชนิดไม่จ่ายเงินปันผล อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง year to date สามจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือน สิบจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หก เดือน เจ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปี เจ็ดจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม ปี สิบจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปี สี่จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ข้อมูลที่นำเสนอดังกล่าวข้างต้นนี้ รวบรวมข้อมูลมาจากผลการดำเนินงานรายการกองทุนที่นำเสนอในเว็บไซต์ของสมาคมบริษัทจัดการลงทุน ณ สิ้นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ เฉพาะอัตราผลตอบแทนของช่วงเวลาตั้งแต่ หนึ่ง ปีเท่านั้น ที่จะแสดงเป็นอัตราผลตอบแทนต่อปี ทั้งนี้ผลการดำเนินงานในอดีตของกองทุนมิได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต ผู้สนใจลงทุนควรศึกษาข้อมูลในหนังสือชี้ชวนให้ถี่ถ้วน เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจซื้อหน่วยลงทุน และเก็บไว้เป็นข้อมูลเพื่อใช้อ้างอิงในอนาคต อย่างไรก็ตามก่อนตัดสินใจซื้อหน่วยลงทุน ผู้สนใจควรศึกษาข้อมูลในหนังสือชี้ชวนที่เป็นข้อมูลล่าสุดก่อนทุกครั้ง นอกจากนั้นข้อมูลที่นำเสนอทั้งหมดในวิดีโอนี้ บริษัทได้จัดทำและรวบรวมขึ้นด้วยความสุจริต และพยายามจัดทำขึ้นบนพื้นฐานของแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ เพื่อให้เป็นข้อมูลที่ถูกต้อง แต่บริษัทและผู้บริหารรวมถึงพนักงานเจ้าหน้าที่ของบริษัทมิอาจรับประกันความถูกต้องครบถ้วน หรือความน่าเชื่อถือของข้อมูลดังกล่าวได้ ดังนั้นหากผู้ลงทุนจะใช้ข้อมูลที่นำเสนอในวิดีโอนี้ เพื่อการดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง ผู้ลงทุนควรใช้ความรอบคอบ หรือใช้ข้อมูลจากแหล่งอื่นๆประกอบการพิจารณาด้วย และตรวจสอบความถูกต้องและครบถ้วนของข้อมูลด้วยตนเองเสมอ